วันพีนี้จะกาวหน่อย แต่เล่นแล้วติดจัดนะบอกเลย การผจญภัยในอะไรสุดกาวที่มีเส้นทางการเดินทางที่โคตรยาว การหาพลัง การลง dungeon ทั้งหมดนั่นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits จะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาเริ่มต้นด้วย cutscene Blox Fruits เท่ๆพร้อมรางวัลประจำวัน และด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าในแบบนี้อะไรเป็นอะไรบ้าง ถ้าผมจะเดินสนสำรวจตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยจะมาเจอหีบสมบัตินี่และผมก็เห็นว่าผมนั้นมีเพชรเลยตัวพอดีจิตวิญญาณนักสู้ของผมนั้นก็ห้ามผมไว้ไม่อยู่ซูมไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้เกลือหรือไม่เกลือผมก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่ได้มามันคืออะไรอ่ะ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเกลือหรือเปล่า แต่พาไปคอมาที่ได้ผมก็ดูว่าเป็นของแต่งตัวแต่พอหยิบขึ้นมาปุ๊บมันไม่ให้ใส่ครับมีแค่หยิบกับเก็บก็แค่นั้นน่ะให้ผมรู้ชัดเลยว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไรบางอย่างแน่ๆส่วนผู้ชายคนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบหรืออะไรมีขายตะกร้าซักผ้าด้วย แล้วก็มีดีเจมาร์ชเมลโล่ที่กำลังยืนขายดาบคาตานาอยู่ครับ เพื่อใครเกิดไม่ทันยุคดีเจมาร์ชเมลโล่ผมขึ้นภาพให้แล้วกันครับเพลงอโลน่าเคยฟังเปล่า แล้วก็ไอ้หน้าร้อนนี่ที่กำลังยืนเต้นดีดาพร้อมส่งเราไปให้โลกสองเอ๊ะเกมนี้มีโลกสองด้วยเออตอนด้วย skill อะไรก็ไม่รู้ที่ก็โอ้โหใครว่าแบบนี้เก่าครับไม่เก่านะคุณดูเอฟเฟกต์ skill นั่นนี่มันโคตรสวยเดี๋ยวผมจะบอกครับว่าทำแบบนี้มันไม่เก่าจริง ซึ่งตอนต้นเกมอาจจะดูเก่าหน่อยแต่หลังเกมคุณบอกเลยครับว่าเอฟเฟกต์แม่งโคตรสวยเลยอ่ะแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมและมือถือให้แป๊บนึงผมใช้แว่น Ophtus ครับด้วยความสามารถที่ป้องกันแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดีและมีดีไซน์ให้เลือกมากมายโคตรเลยพอก็ลาย Spy X Family แบบที่ผมถืออยู่ในมือผมจะแจกวาไว้ให้ใต้เมนครับรับ code MIUMA ไปด้วยเขาจะลดให้หนึ่งร้อยบาทเลยนะคุณเอ้ยกับพอสู่เนื้อหาหลักของเรากันดีกว่าไอพงที่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนพอไอเคเวนนี่มันมี quest ให้รับมายืนดูป้ายอ่านก็งงๆข้ามันบอกว่ามีโอกาสที่จะ drop เบคอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันได้อ่านผมนะหน้าตามันผมเปรียบเลยขายดาบคาตานาส่วนไอ้ข้างที่ไหนไม่รู้ยืนย่างเบคอนแล้วยืนยืนอยู่ดีแฮก็นึกว่าญาติเรามาทักทายแต่ที่ไหนได้มามาต่อยผมผมจึงยอมไม่ให้ได้สวนกลับไปสักหมัดสองหมัดมันก็ล่วงไปตามปริยายแล้วก็มีชายหน้าแห้งคนนี้ที่ไม่รู้ไปเสียตักกีมาจากไหนยืนหน้าแห้งเชียวชวนกูเล่นต่ออีกแต่เสียดายที่ผมไม่มีเพชรมาพนันกับเฮียแกไม่งั้นเล่นแล้วเนี่ยแน่นอนครับด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่ท้ายผมก็ไม่รู้มันก็คงควรต้องไปเริ่มอะไรตรงไหนแต่คิดอะไรไม่ได้จึงมาหาดีเจมันเป็นโลซื้อดาบคาตานานิดหน่อยพร้อมให้เฮียแกเปิดเพลงอโลนให้ฟังและปฏิบัติการเบคอนตีกันเองจึงได้เริ่มได้เบคอนมาแต่เฮียแกดูมันจะข้างเบคอนจัดผมที่สงสารจึงเอาเบคอนให้นิดหน่อยแต่ดูเวลที่เพิ่มขึ้นมานั่นสิเดี๋ยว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 คนเล่นแป๊บเดียวเวลสามร้อยแล้วเหรอเดี๋ยวนะผมได้คิดในใจตอนนั้นว่าเกมนี้เวลมันจะไปสุดตรงไหนวะอ๋อใช่ครับตัดภาพมาที่ผมเอาเบคอนได้ปิ้งเลยเลยได้เวลมาให้เลยเวลผมก็ดีไป สองพันสามร้อย แต่ยังครับยังยังไม่หยุดดีดอีกขณะผมเดินมาหาซานตาคอแจนตีเลยเครื่องซักผ้าเวลผมก็ยังเด้งขึ้นมาแบบเรื่อยๆแต่สิ่งที่ขึ้นมาเยอะกว่าไม่ใช่เวลของผมแต่อย่างใดแต่คือ stat ที่มหาศาลเดี๋ยวกูจะอัพอะไรดีฟะนั่นนะผมไม่รู้จะเอาแบบอะไรดีก็เลยอัพดาบแม่มเลยแล้วกันใจน้อยไม่ถึงเลยเป็นไรขอตีแรงไว้ก่อน ต่อมามาฟาฟันกับเบคอนตัวแดงผมก็ฟังกับมันไปเรื่อยฟันไอตัวแดงนี่ไป มาเรื่องเลเวลก็ไม่ต้องสนแล้วนะครับแป๊บเดียว สี่พัน แล้วไม่ต้องสนใจเลยนะครับว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนเพราะดูทรงคงจะไม่ได้สิ้นสุดง่ายๆคราวนี้ผมเปลี่ยนมาตีตัวสีฟ้าบ้างแต่ไอตัวเวนนี่ค่อนข้างเก่งเจ๋งแม่ซัดผมมาซ้อมมาก็ตายคาเป็นหน้ากองครับดาบให้หมดเลยเลื่อนเลยไม่ต้องอย่างนี้เรียกว่าหมัดแรงหมัดครับโอ้นี่ไงมันแรงหมัดของจริงตีไปตีมาผมได้ออฟบูที่บอกตามตรงผมก็ไม่รู้เลยซ้ำว่าสามารถเอาไปทำอะไรได้เคเวนี่มันของเยอะจังเลยป้าเมื่อมาอย่างผมนี่งงไม่ใช่น้อยเลยนะแต่สุดท้ายผมก็รู้อยู่ดีครับว่าสามารถเอามาซื้อดาบคาตานะขั้นอัปเกรดได้ได้แล้วการนี้ผมมีดาบคาตานะที่ดูเหมือนจะเป็นเหล็กเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาหน่อยทำให้การฟาร์มของเรานั้นดูดีขึ้นเยอะแถมไม่พอยังมี skill อีกตั้งหากโอ้โหในตัวก็จะใช้ skill สักที skill ของมันนั่นเป็นการฟันคืนดาบออกไปจิ้มแทงฟันขึ้นดาบแบบรัวๆการเล่นเกม Blox Fruits ก็เหมือนการเรียนครับยิ่งรู้ลึกยิ่งสงสัยไอที่ enchant เวนนี่คืออะไรฟ้าผมจะหาการ enchant มาจากไหนส่วนดาบยอโรที่ทำแน่นอนครับผมดูคลิปในยูทูบสอนเล่นมาเขาบอกว่าอันเนี้ยแหละของดีของเด่นไม่ทำไม่ได้แต่ก็ต้องเดี๋ยวก่อนครับกว่าจะทำได้ก็ต้องมีเวลเยอะๆเสียก่อนถึงตอนนี้มันจะ ห้าพัน มันก็ถือว่าเยอะแล้วนะแต่สำหรับเกมนี้ยังถือว่าไม่ครับหลักแสนยังน้อยไปเลยพูดจริงเดินมาที่บ่อทรายผมก็เจอพวกฟรีวางอยู่ตรงนี้ล่อตาล่อใจผมผมหยิบขึ้นมาพบกับอ่านป้ายแรงงานนรกนี่ที่เขาบอกว่าถ้าขุดไปเลยก็มีโอกาสจะได้ของมาแลกเพชรให้ผมเป็นคนหิวเพชรจัดจัดจึงมาลองขุดดูใช้เวลาขุดอยู่นานเอากระดูกไปแลกได้เพชรมาแค่อันเดียวเองผมตัดสินใจกลับไปฟาร์มต่อดีกว่าถึงตอนแรกจะมีตายเกิดบ้างอะไรบ้างแต่หลังๆเขาปล่อย skill เดียวบอทมาก็ตายเรียบร้อยเขาตายมาเกิดในคาเฟ่อีกครั้งแล้วผมก็เห็นว่าไอ้ออฟสีฟ้าที่สามารถขายเป็นเพชรได้ด้วยจังหวะนี้ทำให้มันชี้ช่องทางรวยผมแล้วครับแต่ประเด็นคือใช้ตั้งหกสิบห้าอันถ้ามีการฟาร์มต้องเริ่มดำเนินการต่อไปได้มาถึงขนาดนี้ผมก็ยังไม่อัพเลือดนะครับประเด็นคือตีแรง one shot ไว้ก่อนถ้ามาที่หน้า game pass แล้วก็ขอทุกคนยินดีเข้าสู่เกมจับผิดภาพครับภาพนี้มีใครเห็นลูฟี่ไหมใช่ไม่มีผมก็ไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรผมแพ้รางวัลปลอบใจเป็นโค้ดของร้านผมไปแล้วกันครับเอาไปใส่ในร้าน MIUMA Shop จะได้เงินฟรีและ game pass ของแบบนี้นะก็มีมากมายเลยซะผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอา game pass อันไหนดีซึ่งเมื่อเลือกไม่ถูกก็มีอันในใจเรียบร้อยครับซองจินวูไปทำไงก็พี่แกเท่อะโอเคขั้นต่อไปก็รู้ว่าเราทำไรงั้นเดี๋ยวมาถ้าพามาอีกทีได้ game pass มาเรียบร้อยส่วนด้านซ้ายดีความอยากลองอะไรแปลกส่วนตัวเข้าเลยได้มาด้วยแล้วก็นี่เอฟเฟกต์อะไรนักหนาฟ้าใครมาทำอะไรเนี่ยแต่ถึงจะเพิ่งได้ game pass มาผมก็ลืมอ่านไปว่าผมต้องไปที่โลกสองก่อนไม่งั้นคงจะไม่สามารถรับดาบของซองจินวูได้แล้วเราไม่จากการเล่นแบบยังไม่มีเป้าหมายตอนนี้อย่างน้อยก็มีเป้าหมายแล้วครับคือต้องไปเอา game pass ที่เราได้มาให้ได้ผมเดินไปหาพี่นาร้อนนี่ที่ผมนึกผมต้องเสียเงินห้าแสนแต่ดูไปดูมามันเลเวลห้าแสนนี่วะนั่นแหละครับเป้าหมายของผมที่จะทำในตอนนี้การฟาร์มไปถึงเลเวลห้าแสนอย่างแรกเลยคือต้องทำดาบโยรุเสียก่อนผมได้ศึกษาในยูทูบเป็นอย่างดีอย่างแรกเลยผมต้องมาที่เกาะลิงจากนั้นเปิด skill ดาบฟาดฟันลิงไปเลยจนกว่าจะ drop กล้วยมาแต่ดูความซ้อนพามาผมเดินมาข้างหลังก็เจอดาบแช่งขายอยู่ตรงนี้ผมก็กระบองงอคงถึงจะน่าสนใจมากก็เธอแต่ดูโค้งแต่ละอย่างผมคงทำไม่ได้จะกลับมาตีลิงกินกล้วยต่อ ถึงจะมีตายบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็เซตสปาไว้ตรงนี้ครับใช้เวลาอยู่แป๊บหนึ่งก็ได้มาแล้วต่อมาผมได้กาอากาศไปที่กอนหัวดำเดินต่อมาที่ลืมข้างเกาะสตัวผมก็คือหินพวกนี้ใช่ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสิ่งที่ผมหาคืออะไรก็ก้อนหินไงได้มาแล้วครับเก็บใส่กระเป๋าแล้วไปกันต่อถ้ามาที่เกาะทะเลทรายสลับช็อตนี้ใครเป็นคนล่างสัตว์เขาข้ามไปเลยครับเพราะผมต้องตีแมวจำนวนมหาศาลตัวใช่ผมว่าดาวของผมนั้นฟาดฟันแมวไปเรื่อยจนผมจะได้ลูกแมวมาสักตัวหนึ่งต่อมาเขาต้องมาที่เกาะบากี้ตีไอ้บากี้นั้นเพื่อให้ดอมหน้ากากตัวตลกที่ใครสารจะเป็นตัวตลกทันทีแต่ก็ลืมไปว่าผมเป็นตัวตลกอยู่แล้วก็เลยมีหน้ากากตัวตลกติดอยู่ในกระเป๋าความจริงคือผมได้มาตอนสุ่มกล่องตอนต้นเกมนะครับเพิ่งจะรู้ว่ามันมีประโยชน์ก็ตอนนี้ล่ะเข้ามาหาตาเยี่ยมมีห้องอีกครั้งเอาทุกอย่างที่ผมมีในตัวควักออกมาจากกระเป๋าเราไปให้พี่แกแล้วก็เรียบร้อยจนกระทั่งแท่งใหญ่ดำๆนี่ก็มาอยู่ในมือเราและขอต้อนรับสู่ช่วงรีวิวของใหม่การฟันธรรมดานั้นเป็นการฟาดฟันแบบธรรมดาธรรมดาอย่างที่ว่าแหละครับ skill แรกนะเป็นการฟันคืนดาบขนาดมหึมาออกไปโอ้โห แม่ม skill มันจะเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ยต่อมา skill ต่อไปนั้นเป็นการซับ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 แบบรัวรัวที่ไม่ใช่รัวธรรมดามารัวโคตรเออ skill นี้ของโคตรดีพอช่วงรีวิวของแป๊บนึงเดินสมาตรงนี้นี่หน่อยปรากฏว่าผมเห็นว่าตรงนี้มี dungeon อะไรสักอย่างด้วยเอ๊ะใครบอกเกมนี้ธรรมดาครับดูนี่สิเขามีระบบ dungeon ด้วยนะแต่ว่าให้ลงยังไงก็ค่อยว่ากันละกันเนอะแค่ใน dungeon เนี่ยขายอะไรก็ไม่รู้ฮิวท่าคงคงไม่ได้ซื้อมาใช้ได้ง่ายๆเดินโซนต่ออีกหน่อยก็เจอเป็ดน้ำอะไรก็ไม่รู้ไอ้ผมที่อยากแหลมได้ขอเข้าด้วยก็เลยเสลอหน้าเข้าไปใช้ skill ยังไม่รีรอแต่อยู่ได้ไม่ทันหนึ่งวีครับก็ไม่รู้มีใครหมันไส้ผมแม่งตัด cutscene ใส่ผมเฉยเอาแม่แล้วไม่อะไรไปได้คือเทพกว่ากูเยอะเลยเนี่ยดิเอ้าแต่ไปมาดูว่าผมจะได้ส่วนร่วมในการฆ่าเป็ดยักษ์นั้นด้วยครับพอกระดาษสมุดหน้าตาประหลาดมาหนึ่งอันผมที่ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ก็เลยเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนกลับมาดู skill กันต่อ skill ต่อมานั้นเป็นการชาร์จเหมือนพลังซุปเปอร์ไซยาแล้วก็ปล่อยคลื่นดาบออกไปโอ้อันนี้โคตรเท่ของโคตรดีส่วนต่อมา skill สุดท้ายนั้นเป็นการเอาดาบโยนลงที่เป็นศัตรูแล้วก็ฟันกับอากาศโอ้แรงโคตรเลยคนทีเดียวล่อสบอสบากี้ผมตายหาเป็นหน้ากองเลยครับถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากสมทบทุนในการเอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอมสามารถเข้ามาใช้บริการในร้าน MIUMA Shop ได้หรือว่าร้านของผมเองที่มีบริการเติม Robux กด game pass map ต่างๆในราคา rate เจ็ดใช่ครับมีหลาย map เลยล่ะถ้ามีบริการขายรหัสไก่ตันในหลาย map ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกฟุตนู่นนี่นั่นบาบาบาขอบคุณทุกคนที่ตามครับเอาคนนี้ไปใส่ในเว็บจะได้เงินฟรีด้วยครับและต่อมาการฟาร์มเรายอมรับเข้าผมไปดูคลิปใน YouTube มาพวกให้มาฟาร์มบริเวณตรงนี้เขาบอกว่ามันฟาร์มค่อนข้างยากก็จริงแต่มันได้เลเวลเยอะพอสมควรเลยแหละผมมาถึงนั้นก็ไม่ชักช้ารีรอรีซอยดาบปลาใส่บอททันทีซึ่งยังรับตามตรงครับว่าเรื่องมาทีกว่าที่ผมคิดเยอะผมใช้เวลาฟาร์มฟันอยู่นานเลยแล้วก็มันจะตายแต่ละตัวแต่ละตัวให้ผมอ่ะแต่ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มานั้นก็คุ้มค่ามากครับบอกเลยแต่เขาบอกว่าจุดนี้เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้ด้วยเพราะบอทมันก็จะไม่ออกมาตีเรามันก็จะยืนโง่ๆติดรั้วอยู่อย่างนั้นนั่นแหละถ้าเป็นจุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ของเราเลยครับผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆได้ stat มากก็เอามาอัพค่าดาบจะได้ฟันเร็วขึ้นไอ้ค่าเลือดนี่ไม่ต้องหรอกค่าบอทมันออกมาตีไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ยืนฟันปล่อย skill ดาบตรงนี้ยาวไปครับจะได้ไม่นานอยู่ดีๆก็มีใครไม่รู้มาก่อกวนผมแค่ไม่พอผมยังไม่มีโอกาสเข้าไปตีบอทอีกพอดูแดงสิแค่ skill อะไรก็ไม่รู้รอทีเดียวบอทตายเรียบเลยแค่พนั้นยังไม่พอยังมีการมาเต้นให้ผมดูอีกการฟาร์มตรงนี้ดูท่าจะไม่ work แล้วผมจึงไปหาที่ฟาร์มใหม่บินละล่องลอยไปตามอากาศไปหาตามเกาะต่างๆเรื่อยๆผมบอกเลยครับว่าไอ้หนูพวกนี้ไม่ work เป็นอย่างยิ่งเพราะนอกจากจะถึกแล้วนั้นยังไม่มีรั้วกั้นระหว่างเราสองมาสามารถเดินมาตีผมได้แบบง่ายๆเลยกว่าตีตายแต่ตัวรอดซะผมกด skill ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบอ่ะผมได้เห็นนั้นๆแล้วจึงต้องออกตามหาเกาะใหม่ที่ผมสามารถฟาร์มได้แบบง่ายๆจนได้มาเจอกับพี่ชายคนญี่ปุ่นที่ขายดาบไว้โดยชิมอนจิที่ผมชอบดาบนี้ในเรื่องวันพีซมากก็เธอแต่ผมมีดาบโยรุอยู่แล้วบอกก็เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำเขาต้องเอาอะไรมาให้มัน แล้วก็นักบวชสุดเหลี่ยมคนนี้ดูเหมือนผมจะสามารถเอาสมุดมา enchant ดาบได้ด้วยผมจึงมาช้าๆรีรอรีบกด enchant ดาบโยรุทันทีพอกับผลลัพธ์ที่ fail ครับแม่ย้อยที่ผมทำไปเพื่ออะไรเนี่ยผมที่ไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มที่ไหนต่อแต่ไหนก็กลับมาเกาะแหลกแล้วก็อยากลองดูว่าจะเอาไอ้ก้อนน้ำเงินนี่ไปแลกเพชรได้ยังไง จึงมาเริ่มสแปมการฟาร์มไอ้เบคอนตัวน้ำเงินนี่ใช่ครับสำหรับใครที่ชอบความสะใจมาฟาร์มตรงนี้คุณจะสะใจเป็นอย่างยิ่งเพราะไอ้บอทเวรนี่แม่งตายแล้วเกิดไวโคตรเลย ถ้าผม spam skill ดาบฟันรัวๆบอทเกิดมาห้าหกครั้งก็ตายรวดเลยตัดภาพมาที่ได้ก้อนน้ำเงินนี่มาเพียบจึงจะเอามาแลกของที่สาวน้อยนี่ซึ่งก่อนจะแลกก็ต้องเอาของที่ได้มาเข้ากระเป๋ากันก่อน แต่ประเด็นคือแม่งเยอะโคตรเลยมันต้องการใช้ สี่สิบห้าสิบ ชิ้นน่ะพอตามตรงกดไปกดมาไม่ไหวครับผมจึงล้มเลิกความพยายามในการเอาก้อนเงินนี้มาแลกเพชรยี่สิบห้าอันเพราะกว่าจะกดเข้ากระเป๋าแต่ละอันแต่ละอันพอดีกูมือหงิกก่อนแม่ถึงจะบอกอย่างนั้นผมก็แอบเอาท่อเป๋าเพิ่มนิดหน่อยครับก็อยากลองแลกอ่ะแต่ปรากฏดูแล้วมาได้แค่ยี่สิบห้าเพชรเองครับบอกตามตรงเลยว่าโคตรไม่คุ้มนุ่งอีกว่าเวลาไปฟาร์มอย่างอื่นมาแลกเพชรดีกว่ายังครับยังครับคุณไม่รู้หรอกว่าผมติดการสุ่มแค่ไหนผมเลยยอมนั่งมือหงิกมืองอนั่งเอาไอ้ก้อนสีฟ้าเวนนี่เข้ากระเป๋าเพื่อเอาไปแลกจนในที่สุดผมก็ได้เพชรพอสุ่มกองเวนนี่สักทีผมก็หวังว่าให้ได้อะไรเท่ๆบ้างเธอซึ่งก็อะไรอ่ะชิปไซเบอร์ดูเหมือนจะเป็นของอีเวนต์นะครับผมก็เลยเดาได้ว่าคงต้องอยู่ที่เกาะอีเวนต์แน่ๆเดินไล่ตามหาตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นไปเรื่อยๆปรากฏว่ามาอยู่กับพี่คนนี้ครับเป็นตัวละครจากเกมไซเบอร์พังแต่ผมถึงจะมีชิปไซเบอร์เวนนี่แต่ผมก็ไม่สามารถแลกได้เพราะมันขาดของอีกเยอะเนี่ยผีคุณยาสปีดนี่เขาว่าความลับมันมีบนโลกงามความลับของไอ้เกมเวนนี่นะคือมันมีปุ่มเก็บของอัตโนมัติอยู่ตรงนี้แต่ประเด็นคือมันต้องเสีย Robux ซื้อด้วยสิผมได้เห็นอย่างนั้นจึงไม่ต้องคิดนานและกดซื้อทันทียังไม่รีรอจากนั้นก็กลับไปฟาร์มต่อ เอ เอฟ เค นักเลงเก๋ายาวไป และเมื่อเริ่มแก่งกล้าความห้าวเป้งก็เริ่มมาด้วยความนึกคือผมจะบุกฝ่าอากาศไปตีไอเป็ดยักษ์นี่อย่างรวดเร็วปล่อย skill ใส่มันยังไม่ให้ยั้งแต่ถึงเช่นนั้นก็โดนมันปล่อย skill ทีเดียวถึงขั้นจมลงไปนอนกองใต้ทะเล ได้สมุดมาเอาไปใส่ช่องตีบวกแล้วก็ตามเคยครับเสียไปแบบฟรีๆและเพิ่งเห็นผมมีเพชรอยู่ในตัวได้ไงหนึ่งพันนักสุ่มมืออาชีพอย่างผมจึงไม่ชักช้ารีบไปเปิดกล่องแต่ก็แน่นอน บางอย่างที่ผมได้มาก็ไม่รู้เลยเลยซ้ำว่าคืออะไรเฮ้ยได้ผลความมืดมาด้วยด้วยความอยากรู้อยากลองผมหยิบขึ้นมายังไม่คิดหน้าคิดหลังแล้วก็มับเขาให้ skill แรกเป็นการสร้างความมืดขนาดมหึมา ต่อมาเป็นการสร้างหลุมน้ำที่พื้นเป็นบ่อแห่งความมืด และตามด้วย skill ที่สามเป็นการเอาความมืดห่อหุ้มตัวดุจดังราชาแห่งความมืดจังหวะนี้พระเอกมังฮวาต้องมาแล้วปะในในว่างๆคนติดการเดิมพันอย่างผมอยากแวะมาเล่นตักกีนิดหน่อย ส่วนผลลัพธ์น่ะเหรอ สุดท้ายตามสไตล์นักเดิมพันเล่นจนหมดตัวครับแม่เพชรก้อนสุดท้ายกูเล่นซะแห้งเลยตัวกันมาต่อที่เกาะอีเวนต์เจอไอ้บอทดำมือผมตีมันไปโดยที่บอกตามตรงเลยครับว่าผมไม่รู้เลยว่าตีแล้วได้อะไร ไปไปมาๆผมใช้เวลานั่งตีอยู่นานแล้วก็ถามกับตัวเองว่าผมตีไปทำไมวะถึงก็ถึงแทนไม่รู้ด้วยตีแล้วจะได้อะไรเนี่ย แล้วหลังจากอะไรอะไรมานะเพราะว่ากลับมาฟาร์มต่อตามเดิม จะได้ไปโลกสองเอาดาบทรงจีนวูของผมสักที ใช้เวลาไม่นานผมก็โดนพอที่เวลสี่แสนตั้งหลังผม up stat ไปเรื่อยการฟาร์มก็เริ่มง่ายขึ้นเยอะ ผมไม่จำเป็นต้องไปหลบหลังรั้วแล้วครับ เข้ามาให้รั้วได้เลยตบซับไม่กี่ทีบอทมันก็ตายคาดาบผมไปทีเรียบร้อยแวะมาทีเปตีเสร็จมาแลกของ และใช่ผมได้ไอ้แฉลงนี่มาเพียบแต่ถึงจะบอกว่าได้มาเพียบอย่างนั้นแม่มแรกแค่นิดเดียวเองเว้ยแล้วก็ทำสิ่งที่ชอบเปิดกล่องสุ่มตอนนี้ได้ของมาเยอะพอควร คนสายฟ้า กินเข้าไปพร้อมกับไอ้ผมหวังในใจว่าจะได้ skill ที่ทำให้ผมเคลื่อนที่ได้ไวๆลองกด skill ไล่ๆเล่นๆดูไปตั้งแต่ตัว Z ถึงตัว X ซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่มีวีแววเลยครับที่จะมี skill ไหนทำให้ผมเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นบ้าง แต่มี skill หนึ่งที่ทำให้ผมโคตรอึ้งปรากฏใช้ไปมันทำให้ฟ้าฝนเริ่มไม่เป็นใจก่อตัวเป็นเมฆดำแล้วต่อจากนั้นก็เกิดเป็นก่อสายฟ้าขนาดมหึมาทุ่มลงมาที่พื้นแบบว่าโคตรอลังการว้าวของเกิดดีแบบโคตรสวยถ้าใครบอกแบบนี้ก็คุณดู skill นี้ก่อนครับบางแบบยังทำไม่ได้นะคุณเอ๋ยผมไม่รู้เขียนอะไรอยู่แม่มทำเอฟเฟกต์โคตรสวยแต่แม่มโคตรกาวแต่ประเด็นคือ cooldown แม่มห้านาทีเลยครับกลับไปฟาร์มต่อซึ่งใช้เวลาไม่นานก็เลเวลห้าแสนสักทีแทนที่ผมจะไปโลกสองเลยผมแวะมาตีเป็ดเล่นตักกี้ให้เสียเงินเล่นเอาสมุดมาตีบวกให้ตาสว่างสักทีว่าเล่มเดียวมาตีไม่ติดหรอกเฟ้ยจนในสุดใกล้เวลาเลิกลีลาได้ไปโลกสองสักทีเมื่อมาถึงด้วยความซนตามภาษาเดินสำรวจนู่นนี่นั่นรวมๆเลยคือไม่ได้ต่างจากโลกแรกเลยครับก็ไม่ เอ็น พี ซี ใหม่โหดขึ้นอะไรทำนองนั้น และเป้าหมายหลักของผมก็ยังคงชัดเจนไปที่เกาะอีเวนต์หา เอ็น พี ซี ทรงจินวูคุยกับผีแกรับดาที่ผีแกติดค้างผมไว้ แล้วก็นี่ไงได้มาแล้วดาวทรงจินวูของผม ที่ซึ่งมาพร้อมกับความเท่ที่ไม่สามารถบรรยายได้ง่ายๆกับท่าเดินกลางปีกแบบนกแบบเบียวๆและการตีธรรมดาที่ใช้ดาบคู่จิ๋วฟันใส่ศัตรูแบบโคตรเท่ บอกเลยผมโคตรชอบถ้าไออนิเมะเรื่องนี้มาตอนผมเบียวๆน่าจะเบียวกว่านี้เยอะครับและ skill แรกนั้นเป็นการสั่นตัวและฟาดฟันพร้อมพุ่งไปด้วยความไวสูงโคตรเท่ของโคตรดีและ skill ให้แล้วว่าเท่แล้วมาดูนี่ skill นี้เป็นการฟันคลื่นดาวสุดอลังการว้าวเวอร์โคตรมันเป็นการฟันคลื่นดาวแบบขนาดมาคือมาโคตรล้างโคตรปางศัตรูเลยครับโว้ของโคตรดีแล้วประเด็นคือมันเท่จัดเลยนะผมไม่รู้ว่าของอย่างอื่นใน map เวฟนี่มันจะเท่ขนาดไหนฟะเนี่ยมาที่ skill ต่อมามันเป็นการฟันฟันฟันสับสับแบบรัวๆและเมื่อความเพลินพาไปมนุษย์เราก็มีบ้างครับที่บางครั้งจะพลาดเมื่อก็มาเกิดมาเห็น gate เปิดอยู่ดีๆความเป็น hunter ในตัวผมก็ก่อเกิดจะเข้าไปปิด gate แต่น่าเสียดายที่ผมมาช้าไปหน่อยชิอดเบียวทรงจินวูเลยกู skill ได้เห็นไปว่าเท่แล้วมาดูนี่ก่อนกดไปมันเป็นการตัด cutscene ปากดาบลงเพื่อใช้พลังแห่งจักรพรรดิเงาแล้วก็แปลงร่างมันจะเป็นร่างแบบประมาณว่าราชาเงาอะไรประมาณนั้นเลยครับว้าวโคตรเท่ของโคตรดีผมนึกว่าแบบนี้จะทำได้ดีขนาดนี้เลยอะเนี่ยส่วน skill ต่างๆนานาก็ดูเหมือนจะเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมมาคือ skill V มันจะใช้ร่างเงาของเราจับศัตรูไว้แล้วเข้าไปฟัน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 โว้โคตรเท่ของโคตรดีเหมือนตอนที่เราใช้ร่างนี้จะเป็นอมตะชั่วคราวด้วยครับและก็ยังยังก่อนมันยังไม่จบแค่นั่นต่อมาที่ skill แปลงร่างอีกอันครั้งนี้มันเป็นการดึงพลังเงาขั้นสุดปะทุออกมาจากจุดต่างๆรวบรวมเป็นพลังก้อนมาเก็บไว้ที่ตัวผมจากนั้นก็กลายเป็นพลังเงาออร่าทะลุปะทนออกมาตามตัวที่บอกเลยว่าโคตรเท่ ของโคตรดีให้แบบนี้มาทำอะไรได้เท่จังเลยฟ้าผมเรื่องชอบเลยครับพูดจริงแล้วความสามารถเขามันก็ดูเหมือนจะรีเลือดอะไรแบบโคตรของโคตรเร็วแบบเกือบจะรีทันทีเลยอะไรเชื่องนั้นครับกำลังจะหาจุดฟาร์มอยู่ดีๆก็เจอคนคุกมายืนแจกนมหน้าอยู่ตรงนี้ผมที่กูจะโดนนมหน้าก็เลยทำตัวดีๆไว้ดีกว่าลองฟาร์มดีกว่าขนมหวานเพราะกลัวจะโดนขนมหน้ามันก็ฟาร์มดีไว้ก่อนนี้เดินเล่นไปก่อนอื่นปรากฏว่ามีอะไรน่าสนใจเลยครับและอีกอย่างที่ผมเอามาด้วยความอยากลองพลังมิกูครับไม่ได้จะร้อนหรือว่าอะไรนะครับใครเป็น เอฟ ซี ผมขอเตือนไว้ก่อนคือผมอยากลองจริงหาข้อมูลด้วยผมต้องไปเอาพลังนี่จากก่อนนายเขาบอกว่าเป็นก่อเพลงแต่ว่าผมจะไปรู้ได้ไงฟ้าว่าก่อนไหนคือก่อเพลงจึงตลอดตามหาไปเรื่อยก่อนนี้ไม่น่าก่อนนี้ไม่ใช่สอหาไปเรื่อยๆจนกระทั่งนี่ไงครับกดรับมาด้วยความไว skill แรกเป็นการปาต้นหอมระเบิดออกไปใครคิดวะเนี่ยส่วน skill สองเป็นการ warp เข้าไปให้ไกลล็อกศัตรูไว้แล้วฟาดด้วยแบบต้นหอมแบบยับยับใครมาคิดว่าต่อมาก็ดูมันจะไอ้ปั่นข้ามกับเป็นการร้องเพลงไพเราะสนอจับใจทำให้ศัตรูรอฟังต้องยืนตั้งใจฟังโอ้ไก่มากินปะเนี่ย skill สุดท้ายเป็นการเต้นท่านิดหน่อยหลอกให้คนเข้ามาดูใกล้ๆจากนั้นก็ปล่อยแล้วแสงเลเซอร์ยิงอัดหน้าไป โอ้โหโคตรอลังครับ ใครมันหาคิดฟะนั่นน่ะ และด้วยความคันไม้คันมือไม่ไหวซูเปอร์ไอดอลมันมาทำอะไรตรงนั้นฟ้าผมจึงต้องมาจัดการตีมันนิดหน่อย อารมณ์แบบมามาเหมือนเป็ดในโลกแรกครับ ตีไปได้เพชรพันหนึ่งพร้อมกับสมุนโง่ๆนี่ และการฉลามนี่ก็เหมือนกันเพิ่มเติมคือเลือดน้อยกว่าแม่มาสุ่มของตามภาษานักเดิมพันไม่มีอะไรได้แต่ของหน้าตาแปลกๆไม่คุ้นเหมือนเดิม โอ้ครั้งนี้ได้ผลอย่างมากครับเอาเข้ากับเกียร์สกันโตโคตรเท่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเกียร์สี่เนี่ย ซึ่งมันอาจจะมีก็ได้ครับ แต่ผมไม่รู้ซึ่งใครรู้บอกของทีเธออยากใช้พลังเกียร์สี่ต่อจากนั้นไม่รู้จะทำอะไรให้โลกสองแล้วผมจึงมาเริ่มปฏิบัติการการฟาร์มเลเวลกันต่อ และก็ให้เลือกฟาร์มคือก่อนลูกอมนี่เพราะผมสามารถใช้ skill เดียวทำบอทตายหลายสิบตัวได้เลย อ่ะยาวไปครับ ต่อจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มซ้ำซากวนๆและจำเจที่ซูเปอร์ไอดอลล่าฉลามยักษ์เปิดกล่องและอยู่ดีๆอะไรที่ไม่ซ้ำซากก็เกิดขึ้นอยู่ดีๆ gate ก็เปิดทรงจินวูอย่างผมเห็นแล้วทำไม่ได้จึงต้องพุ่งตัวเขาจะปิด gate ทันที แต่ถึงผมจะเบียวอย่างงั้นผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเข้าไปแล้วผมมาเจออะไรบ้าง เข้ามาแล้วข้างในนี่มันจะเป็นการจัดการบอทเป็น wave อะไรเทือกนั้น แต่ละ wave แต่ละ wave ผ่านไปเหมือนจะง่ายๆไม่อยากอะไรใช้ skill ตีไปทีสองทีก็ตายกันเรียบแต่แน่นอนครับโลกนี้มีอะไรง่ายเสมอไปหรอกอยู่ดีก็มีมาฮิโตะจะซื้อคุณหน้าโผล่มาจากไหนไม่รู้ตีผมอย่างแรงแต่ทีนี้ผมมีร่างอมตะกดไว้ได้ทันเลยสามารถต่อกรกับมันได้ไม่งั้นผมคงตายไปแล้วแน่ๆเพราะมันตีแรงโคตรเลย ผมรู้จักสถานการณ์แล้วแบบสุดท้ายต้องลำบากแน่ๆจะพยายามเดินวนไปเรื่อยรอให้ skill อมตะของผม cooldown เสร็จ แต่ความเป็นคนร้อนของไม่ช้าไม่ทันรอให้ skill cooldown เสร็จผมก็เริ่มลุยต่ออีกครั้งจนกระทั่งมาถึง wave สุดท้าย ซึ่งมันก็มีบอลใจออกมาจริงๆด้วยแต่ความประมาทของผมผมติดอีกโหมดนึงอยู่จึงไม่สามารถใช้ร่างอมตะได้ทันและแน่นอนครับเมื่อไปอมตะไอ้บอสเวดี้ตีอย่างแรงผมก็เลยตายในที่สุด และภารกิจการปิด gate ก็ล้มเหลว แต่ยังผมยังไม่ยอมแพ้ตามหา gate อีกรอบหนึ่งหวังว่าครั้งนี้จะเข้ามาปิดให้ได้โดยประสบการณ์ที่เก็บมาจากรอบก่อนผมคงไม่พลาดเหมือนเดิมแล้วแน่นอน และใช่ ครั้งนี้ผมไม่พลาดเหมือนเดิมแต่พลาดแบบใหม่ ด้วยความติดสองตัวผมเองครั้งนี้ผมใช้หลังเกียร์สองเพราะด้วยความที่เห็นว่ามันเท่ดีเปิดเท่ๆเฉยๆอ่ะแต่ว่าบอลมาฮิโตผมมาไอ้ร่างเกียร์สองนี่มันไม่ยอมหายไปสักที ผมไม่สามารถแปลงร่างอมตะได้ แล้วจังหวะนั้นก็ชิบหายแล้วแปลงร่างอมตะไม่ได้ gate ก็เลยแตกอีกครั้ง แต่ยังยังสีเท้ายังรู้พลาดนักผ่านยังรู้พัง ผมโรเกตอีกรอบแต่ครั้งนี้ผมตั้งใจมากๆจนกระทั่งเรียบร้อยผ่านแล้ว แต่แต่เนี่ยเหรอของที่ได้มาจากความพยายาม เอาจริงดิให้มันมันดูน้อยจังเลยฟะจนกระทั่งและนั่นคือทั้งหมดใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits และแม้นี้ยังมีอะไรต่างๆนานาที่รอให้ผมไปผจญภัยอีกมากมายเลยครับ เคยมีอะไรแนะนำสามารถบอกก็ได้ใต้คอมเมนต์เลยเด้อก็ถ้าอยากให้มีต่อกดไลค์กันเข้ามาให้เยอะครับผมขอสักห้าร้อยไลค์แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye.